แต่พอหันมาดูภาคอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ก็ถือว่าย่ำแย่ทีเดียวครับ 7 สมาคมอสังหาริมทรัพย์ยื่นหนังสือถึงผู้ว่าแบงก์ชาติให้ผ่อนคลายมาตรการ LTV นะครับ นายพีรพงศ์จรูญเอกนายกสมาคมอาคารชุดไทยนะครับบอกว่า 7 สมาคมภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในไทยเนี่ยได้ยื่นหนังสือไปถึงผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยให้พิจารณาทบทวนผ่อนผันมาตรการ LTV เช่นเดียวกันกับปี 2565 นะครับที่การขอสินเชื่อเพื่อซื้อบ้านหลังที่ 2 เป็นต้นไปคือถ้าผ่อนคลายกันได้เนี่ยจะสามารถอนุมัติขอกู้ได้เต็ม 100% นะครับโดยการขอเสนอผ่อนผัน2 ปีเต็มคือปี 2567 ปีนี้ถึงปีหน้าครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและฟื้นกำลังซื้อของพี่น้องประชาชนที่ต้องการซื้อบ้านหลังที่ 2 ด้วยความจำเป็นนะครับเช่นซื้อหลังที่ 2 เพราะว่าอยู่ใกล้โรงเรียนลูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าจะซื้อบ้านหลังที่ 2 เพราะว่าอยู่ใกล้ที่ทำงานเป็นต้นนะฮะเชื่อว่าถ้าแบงก์ชาติผ่อนผันมาตรการ LTV เนี่ยนะครับจะทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์โดยรวมเนี่ยโตขึ้นถึง 15% และตรงนี้ก็จะทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจไทยหรือว่า GDP นั้นโตได้ 4% แต่ถ้าแบงก์ชาติไม่ทบทวนเลยนิ่งเฉยนะครับไม่ผ่อนผัน LTV ในปีนี้ก็เชื่อว่าแนวโน้มตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยนั้นจะฟุบเลยแหละครับและจะติดลบหนัก 15 ถึงลบ 20% ซึ่งมีสัญญาณชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ยอดปฏิเสธขอสินเชื่อซื้อบ้านเนี่ยนะครับพุ่งไปถึงระดับ 40-60% ขณะที่เว็บไซต์ DD Property นะครับได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องสภาวะตลาดอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยประจำปีนี้คาดว่าอสังหาในปี 67 นี่นะครับราคาบ้านเดี่ยวมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าต้นทุนการก่อสร้างก็ขึ้นค่าแรงก็ขึ้นทำเลที่ราคาเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบปีผ่านมาคือเขตสะพานสูงก็แถวๆใกล้ๆดอนเมืองนี่นะฮะเพิ่มขึ้นถึง 11% ตามมาด้วยเขตบางกอกใหญ่เพิ่มขึ้นถึง 10% ครับส่วนภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปี 67 DD Property เขาบอกว่าน่าจะโตได้ประมาณ 5-10% ครับเนื่องจากว่าผู้บริโภคก็คือคนซื้ออย่างเราๆท่านๆเนี่ยขาดสภาพคล่องทางการเงินแล้วคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ซื้อบ้านนะฮะเน้นเช่ามากกว่าครับขณะเดียวกันสถาบันการเงินยังคงมีความเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยข้อมูลจากเครดิตบูโรพบว่าสินเชื่อบ้านที่มีการค้างชำระ 1-3 เดือนในช่วงไตรมาส 3 ปีที่แล้วเพิ่มขึ้นถึง 37% ส่วนใหญ่เป็นบ้านราคาฐานรากนะครับก็คือไม่เกิน 3 ล้านบาทต่อหลังนั่นเองครับ